พรุ่งนี้พี่ทอนจะไปไหนหรือเปล่าจ๊ะ นิกจะได้เตรียมของไว้ให้นะจ๊ะ เออ วันนี้พี่ได้ยินมาว่าหัวหน้าจะให้พี่ไปส่งงานที่ชลบุรีน่ะ หรอจ๊ะพี่ แล้วเขาบอกไหมล่ะจ๊ะว่าจะให้กลับมาวันไหนเมื่อไหร่อ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนิก แล้วแต่งานน่ะ แล้วงานที่บ้านเราล่ะจ๊ะพี่ จะทำยังไงต่อดี วันสองวันช่างก็มาแล้วนะจ๊ะพี่ ถ้าช่างมาก็ให้เขาทำบ้านไปก่อน กว่าพี่จะมา นี่ก็ให้เขาลงมือไปก่อนเลยนะ ได้จ้ะพี่ แล้วเรื่องอุปกรณ์ล่ะจ๊ะ จะว่ายังไงหรอ โหยนิก เรื่องอุปกรณ์น่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ช่างเขารู้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง ช่างเขาเก่งอยู่แล้ว แค่เรามีหน้าที่ดูแลค่าเรื่องใช้จ่าย แล้วก็ไปซื้อของให้เขาก็เท่านั้นเองแหละ อ๋อ จ้ะพี่ นิกกับทอนอยู่กินด้วยกันแบบผัวเมียได้สามปีกว่าแล้ว ในระยะเวลาภายในสามปีกว่านี้ นิกกับทอนได้สู้ฝ่าฟันด้วยกันมา เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำไปค่ะ ฝนตกแดดออกฟ้าร้อง อากาศหนาวเย็น ก็ไม่เคยหวั่นเลยค่ะ จนทุกวันนี้ชีวิตของพวกเขาเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ มีเงินสร้างบ้าน มีรถกระบะคันใหญ่ เงินทองไม่ขาดมือเลยสักครั้ง จนสามีของนิกไม่ให้นิกไปทำงาน หลังจากที่เริ่มมีอะไรต่อมีอะไร เป็นของตัวเองค่ะ หลังจากที่พี่ทอนสามีของนิกได้ขับรถขึ้นไปทำงานที่ชลบุรีเมื่อสองวันก่อน จนป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย ช่างก็มาทำงานก่อสร้างที่บ้าน ชีวิตของนิกตอนนี้อยู่ที่บ้านตามลำพัง ด้วยความที่อากาศร้อนจัด นิกคิดถึงน้ำแข็งหลอดที่ร้านลุงนายทันทีค่ะ ในตอนนั้น เธอได้ขับรถมอเตอร์ไซค์บิดรถไปอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะไปซื้อน้ำแข็งหลอด เพื่อที่จะมาผสมกับน้ำเปล่า เพื่อให้ได้กินน้ำเย็นอย่างชื่นใจค่ะ นิกได้เอาน้ำแข็งหลอดอีกส่วนหนึ่งแบ่งปันไปไว้ให้ช่างสร้างบ้านกินด้วยค่ะ เธอคิดถึงถึงความรู้สึกของช่างที่มาสร้างบ้านให้กับเธอ ทุกครั้งที่เธอเห็น นิกจะอดขับรถออกไปที่บ้านลุงนายไม่ได้ค่ะ เมื่อช่างมาทำงานที่บ้าน เพราะเธอต้องการน้ำแข็งหลอดมาผสมกับน้ำเปล่าให้ช่างดื่มกินค่ะ เธอทำอย่างนี้เป็นประจำทุกเช้าด้วยอากาศที่ร้อนจัดเพื่อไปซื้อน้ำแข็งหลอด ในใจลึกๆแล้ว นิก ก็อดที่จะสงสารช่างไม่ได้ เธอสงสารช่างมาตลอดเมื่อเห็นช่างทำงานสร้างบ้านให้เธอค่ะ นิกได้แต่หิ้วกระติกน้ำ ขนาดใหญ่สีชมพู เธอได้หิ้วไปให้ช่างสร้างบ้านด้วยความที่เป็นห่วง นี่จ้ะลุง น้ำเย็นๆ นิกบอกกับลุงสนที่กำลังตอกตะปูและก็เชื่อมเหล็กอยู่ที่โครงหลังคาบ้านของเธอเองค่ะ ลุงสนได้หันมามองและก็ยิ้มให้กับเธอเบาๆ พร้อมกับลูกน้องของลุงสน ที่กำลังทำงานอยู่เหมือนกันค่ะ ขอบใจนะหนูนิก จ้าลุง ไม่เป็นไรหรอกจ้า อากาศร้อนๆ กินน้ำเย็นๆนะจ้าลุง ขอบใจมากนะหนูนิก แหม วันนี้ลุงก็เห็นอากาศมันก็ร้อนจริงๆแหละ เมื่อไหร่ฝนมันจะตกสักทีเนาะ จ้ะลุง นิกหันไปมองลุงแล้วก็ยิ้มพูดกับลุงอยู่ครู่หนึ่ง เธอ เห็นลุงยิ้มให้กับเธอเบาๆเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ส่งน้ำเย็นให้ช่างกินแล้ว นิกได้หันหลังกลับบ้านมาทำงานบ้านต่อที่บ้านของเธอ เหมือนเดิมค่ะ แต่พอช่างสร้างบ้านกว่าจะหมดเวลา เลิกงานก็ทั้งวันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรมั่งที่นิกต้องรับผิดชอบกับช่างดูแลช่างให้เป็นอย่างดี ด้วยความมีมารยาทของเธอ นิก เธอไม่ขาดตกบกพร่องเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ จนลุงเองได้เดินมาถามเธอว่า นิก หนูมีลูกอมให้ลุงอมหรือเปล่า ลุงคอแห้งนะ อ๋อ มีจ้ะลุง อยู่ที่ร้านลุงนายนะจ๊ะ เดี๋ยวนิกออกไปซื้อให้นะจ๊ะ ลุงรอที่นี่แป๊บเดียวนะ เออ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก ลุงไม่กินก็ได้ ไม่เป็นไรได้ยังไงคะลุง เครื่องดื่มที่หนูซื้อมา นิกนั่งมองดู นิกยังไม่เห็นลุงกินอะไรเหมือนกับคนอื่นเขาเลยนะจ๊ะ ลุงรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะแป๊บเดียวเดี๋ยวนิกไปซื้อมาให้จ้ะ เอ้ยลุงไม่เป็นไรลุงไม่กินหรอก เอาเถอะนาลุงเดี๋ยวนิกซื้อมาให้กินนะจ๊ะ เอองั้นก็ตามใจหนูแล้วกันนะ เมื่อใกล้เริ่มถึงเวลาเลิกงานนิกก็ได้รีบบิดแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ ไปที่ร้านลุงนายเหมือนเดิมค่ะ เวลาใกล้เลิกงานช่างแต่ละคนต่างก็เหนื่อยกันหมด แต่ละคนก็มีเหงื่อไหลไคลย้อยจนทำให้เสื้อผ้าด้านหลังของช่างเปียกไปหมด และทุกคนก็ได้นั่งกินเครื่องดื่มที่นิกได้เตรียมไว้ให้ พอกินไปสักพักลุงสนแกก็ได้เดินเข้ามา หานิกเมื่อนิกกลับมาจากร้านลุงนายแล้ว นิกได้ยื่นลูกอมให้กับลุง ขอบใจนะนิกสำหรับลูกอม ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลุง และนิกเองก็ได้ย้อนกลับไปที่บ้านของนิกอีกครั้งเพื่อจะไป ทำธุระอย่างอื่นต่อค่ะ ส่วนลุงสนแกก็ได้เดินเข้าไปหานิกที่บ้านเพื่อจะไปคุยธุระเป็นตัวแทนของช่างคนอื่นๆ ด้วยความที่เกรงใจนิกอยู่บ้างลุงเองก็กลัวว่านิกจะได้กลิ่นเหงื่อใคร ที่เหม็นสาบแกเลยเลือกที่จะไปนั่งอยู่ที่แคร่ด้านนอก อยู่ที่หน้าบ้านทำตัวห่างๆด้วยความเกรงใจนิกค่ะ นิกลุงมีอะไรจะคุยธุระด้วยนะลุงขอคุยหน่อยได้ไหม ได้จ้ะลุงแล้วลุงมีธุระอะไรเหรอจ๊ะ นิกพอได้ยินเสียงลุงพูดออกมาจากทางแคร่ ที่หน้าบ้านของเธอเธอก็รีบหันมามองลุงทันทีด้วยความที่ take care ช่างอยู่แล้วค่ะ นิกรีบร้อนรีบเดินมาหาลุงสนทันทีในตอนนั้นค่ะ เออลุงพูดใหม่สิคะลุงมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะลุง ลุงก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ลุงอยากจะเบิกเงินล่วงหน้าก่อนนะนิกพอจะมีให้ลุงไหม อ๋อ นิกก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีกจ้ะ แล้วลุงจะขอเบิกเงินนิกวันนี้เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ ลุงขอเบิกสักสองพันก่อนนะจ๊ะ จะไปแบ่งกับลูกน้องก่อนนะคนละห้าร้อย อ๋อได้จ้ะลุงรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวนิกไปเอามาให้ นิกพอได้ยินลุงพูดแบบนี้ เธอก็ไม่ได้ ขัดข้องอะไร เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าช่างต้องการใช้เงิน และก็ขอเบิกเงินกับเธออยู่แล้ว นิกเลยไม่คิดหวั่นอะไรมากเลยค่ะ นิกได้เดินกลับเข้าบ้านไปข้างในบ้านอีกครั้ง เพื่อไปเอาเงินให้กับลุงสนค่ะ แต่พอนิกเดินเข้าไปในบ้าน ก็เท่านั้นแหละค่ะ ลุงสนได้มองตามหลังเธอ และก็อมยิ้มเบาๆ เหมือนแกจะพอใจมาก ว่านิดให้แกเบิกเงินง่ายเร็วเกินไป ลุงสนเพิ่งจะมาทำงาน วันนี้เป็นวันแรกด้วยซ้ำไปค่ะ มันเร็วมากจริงๆ ที่แกรีบเบิกเงิน จากนิกค่ะ อ๋อ นี่มันก็ถึงเวลาเลิกงานลุงแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลุงจะเข้ามาแต่เช้า ยังเชื่อมโครงหลังคายังไม่ค่อยเรียบร้อยดีเท่าไหร่เลย ได้จ้ะลุง นิกนั่งคุยกับลุงสนอยู่คู่หนึ่ง หลังจากที่ลุงสนลุกออกจากแคร่ไปจากหน้าบ้านแล้ว ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา นิกได้มองดูหน้าจอโทรศัพท์ ที่รูปโปรไฟล์ของ ในโทรศัพท์ของเธอนั้น เป็นรูปโปรไฟล์ของสามีเธอนั่นเองค่ะ ทันทีที่เธอรู้ว่าเป็นสามีของเธอ ฮัลโหลจ้า ว่าไงพี่ทอนได้กลับมาบ้านวันไหนละจ๊ะ นิก พี่กำลังจะกลับบ้านแล้วนะ พี่จะถึงบริษัทแล้วเนี่ย อ้าวเหรอจ๊ะพี่ นิกนึกว่าพี่ยังไม่กลับมาซะอีกน่ะ หัวหน้าพี่โทรมาบอกน่ะ ให้รีบกลับ เพราะมีงานด่วนเข้ามา ให้พี่รีบเอางานไปส่ง ไปส่งของพวกนี้น่ะ ที่ภูเขียว อ๋อเหรอจ๊ะพี่ ดีเลยจ้ะ นิกกำลังคิดถึงพี่พอดีเลยนะ ครับผม พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน แล้วเย็นนี้พี่จะกินอะไรหรือเปล่าล่ะจ๊ะ นิกจะได้ ล้างหม้อ ล้างถ้วยล้างชาม ทำกับข้าวไว้รอพี่นะจ๊ะ พี่ขอเป็นผัดกระเพราตับก็แล้วกันนะ แล้วก็ไข่ดาวหนึ่งฟอง ได้จ้ะพี่ งั้นนิกทำราดข้าวไว้รอให้พี่เลยนะจ๊ะ จะได้กินง่ายๆหน่อย ครับผม แค่นี้แหละนะ พี่ขับรถอยู่ จ้ะพี่ หลังจากที่วางสายแล้ว นิก ตอนนั้นเธอรู้สึกดีใจมากๆ ด้วยความห่างกันแค่ สามถึงสี่ วันเอง แต่ความรู้สึกของเธอ นิกเหมือนห่างกันไปเป็นปีเลยค่ะ นิกรีบวิ่งแจ้นเข้าครัวทันที เพื่อเตรียมกับข้าวไว้รอสามีที่จะกลับมาถึงบ้านเร็วๆนี้ เมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมง สามีของนิกก็ได้กลับมาถึงบ้าน พอดีกับที่นิกทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นิกทำอะไรกินหอมจังเลย อ๋อ นิกทำหมูทอดกระเทียม แล้วก็ผัดกระเพราตับ แล้วก็ทำน้ำซุปร้อนๆไว้ซดนะจ๊ะพี่ อ๋อดีเลยจ้ะ นิก พี่กำลังหิวมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำก่อน กลับมามีแต่เหงื่อใคร เหม็นไปหมดเลยน่ะ ได้จ้ะพี่ เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำ พี่ขอหอมหนึ่งทีนะ ได้จ้ะพี่ ต้นหอมของนิกเพิ่งจะล้างไว้เมื่อตะกี้นี่เองจ้ะ อืม บ้านหลังเล็กๆของนิกกับสามีอยู่กันแค่สองคนเองค่ะ สามีภรรยาคู่นี้ยังไม่มีลูกด้วยกันค่ะ อยู่กินกันแบบสบายใจมากๆ ใช้ชีวิตที่ชิลมาก อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทะเลาะกันบ้าง เรียกได้ว่าลิ้นกับฟันเลยทีเดียวค่ะ แต่ทั้งสองคนก็เข้าใจกันดีเหมือนเดิม